สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับรายการ anamai News Special รายการข่าวสารสาระสุขภาพที่จะนำวิถีสุขภาพดีมาสู่คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้แต่กำลังยุ่งอยู่กับการทำกระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมนะคะ เตรียมกระทงสำหรับเทศกาลลอยกระทงนี้หรือยัง ถ้ายังอย่าลืมมองหากระทงที่ทำมาจากวัสดุธรรมชาติ อย่างเช่นใบตองและต้นกล้วยแบบที่เตยกำลังทำอยู่นี้นะคะ
เมื่อเทศกาลลอยกระทงมาถึง เราจะเห็นร้านจำหน่ายกระทงเป็นจำนวนมาก หลายคนก็สะดวกที่จะทำกระทงเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นกระทงที่ทำจากใบตอง ขนมปัง หรือจากวัสดุอื่นๆ สุดท้ายก็กลายเป็นขยะทั้งนั้นค่ะ
เดือนสิบสองน้ำก็นองเต็มตลิ่ง แม่หญิงแนนทำกระทงเสร็จแล้วเจ้าจะไปลอยที่ใดหรือ
ข้านัดกับพี่มากไว้ที่ท่าน้ำ แล้วเจ้าล่ะจะไปกะข้าหรือไม่
ไม่ละข้าไม่อยากไปเป็นกอขอคอ
มาช่วยกันลดขยะรักสิ่งแวดล้อมด้วยวิธีง่ายๆดังนี้นะคะ หนึ่ง ลอยกระทงร่วมกัน ไม่ว่าจะมากี่คนก็ใช้กระทงอันเดียวกัน ไม่สร้างขยะแถมประหยัดเงินในกระเป๋าด้วย สอง เลือกใช้กระทงขนาดเล็กและทำจากวัสดุธรรมชาติ ย่อยสลายง่าย สาม ไม่ควรใช้กระทงทำจากพลาสติก โฟม หรือกระทงที่มีเข็มหมุด หรือจะลอยกระทงออนไลน์ก็ง่ายและสะดวกกว่ามากค่ะ
สุดท้ายนี้เทศกาลลอยกระทงยังเป็นช่วงที่เด็กๆมีการเล่นพลุเล่นประทัดนะคะ คุณพ่อคุณแม่ควรดูแลอย่างใกล้ชิด เพราะว่าอาจจะอันตรายถึงแก่ชีวิต แต่ถ้าจะให้ดีค่ะ ไม่ต้องเล่นดีที่สุดนะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของ anamai News Special แล้ว ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับเทศกาลลอยกระทง ส่วนเตยขอตัวไปลอยกระทงก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ลอยกระทงคนเดียว
วันลอยกระทง
ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง
ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง
รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่งให้เราสุขใจ บุญจะส่งให้เราสุขใจ